ช่วงนี้ก็ยังวนเวียนอยู่แต่กับคลิปหนูนานะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้าครับที่ว่าได้หนูนามา สาม ตัว ผมก็จะแบ่งเป็น สาม เมนูครับ เมนูก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอ่อมหนูแล้วกับหนูนาทอดกระเทียมครับ ส่วนวันนี้ครับผมก็จะเอาหนูนาครับมาผัดเผ็ดครับ ก่อนอื่นเลยครับพริกแกงของเราก่อนครับก็มีข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงพริกแห้งพริกสดครับแล้วก็มีใบกะเพราด้วยครับเออเกือบลืมมีพริกไทยด้วยครับ ปั่นไปเลยครับความละเอียดนี่ตามชอบ ผมจะไม่ตำนะครับวันนี้ขี้เกียจครับ แล้วก็หนูนาครับผมก็จะเอาไปย่างครับย่างก็แห้งพอประมาณนะครับ ผมก็จะเอามาสับความละเอียดนี่ตามชอบเลยครับ ส่วนพริกไทยครับผมก็จะเอามาเด็ดออกจากพั่วนะครับเพราะว่าให้กินไปแล้วโดนทุกดอกเลยครับ ตั้งกระทะครับเติมน้ำมันแล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เราปั่นเมื่อกี้ครับ ผัดให้มันหอมเลยนะครับ พอพริกแกงหอมแล้วก็ตามไปด้วยหนูนาที่เราสับครับคั่วไปเลยครับรวนไปเลยครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาครับอูมามิครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ